สวัสดีครับ EP ที่ 4 แล้วนะครับ กับลองเที่ยวแลนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ศรีสะเกษนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกันต่อก็หากาแฟเย็นๆ กินกันก่อนนะครับ ภายในร้านนะครับ คนเยอะเลยทีเดียวครับ เดินทางกันต่อนะครับ เสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อ นี่ก็จะเป็นสนามฟุตบอลของ สโมสร ศรีสะเกษนะครับ สนามศรีนครลำดวนนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ภายใน วิทยาลัยพละศึกษาของ จังหวัดศรีสะเกษครับ เดินทางกันต่อนะครับ กับบรรยากาศยามเย็น นี่ก็จะเป็นตลาดนัดยูเทิร์นนะครับ ในตัวเมืองศรีสะเกษ ปีนี้ก็เป็นปีที่ครบรอบ 239 ปีของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ต่อกันที่บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ กับเกาะกลางน้ำของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันครับ รถเยอะมากเลยนะครับ คนมาเดินเล่นกันมาเที่ยวกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศของ เกาะกลางน้ำของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาต่อกันที่ตลาดนัดโต้รุ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ว่าเขา มีอะไรขายกันบ้างครับ นี่นะครับ ภายในตลาด มีของขายเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ให้เลือกซื้อเลือกใช้จ่ายกัน นี่ครับ เจ้าตัวนี้เป็น จุดสนใจของเด็กๆนะครับ สวยมากเลยนะครับ ของเยอะมากเลยนะครับ มีให้เลือกซื้อกัน เสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ กับ จุดแลนด์มาร์คของเราในวันนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็น จุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาชม บรรยากาศครับ ยามค่ำคืนของ จุดแลนด์มาร์ค ของใจกลางเมืองศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศด้านบนของจุดแลนด์มาร์คนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กับรายการลองเที่ยวแล ตอนหน้าเราจะไปเที่ยวแลที่ไหนกันต่อ ฝากกดติดตามกันไว้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Joy media ด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย